สวัสดีครับวันนี้ท่านทูตคอสตาริกาซึ่งเป็น คณบดีทูตหมายถึงว่าท่านอยู่ที่นี่เนี่ย นานที่สุดดังนั้นท่านก็เป็นเหมือนแบบเป็นอธิบดีเป็นคณบดี ของคณะทูต นะครับท่านก็มาเยี่ยมที่สถานทูตคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังว่าผม รู้จักกับลาตินอเมริกา เพราะว่าเคยเป็นทูตอยู่ที่เปรูแล้วดู 5 ประเทศดังนั้นในช่วงนั้นก็ เดินทาง พอสมควรนะส่วนมาที่นี่ก็ดูแลที่นี่ประเทศเดียวนะครับ แล้วก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความเห็นนะฮะท่านก็ทำงานมาประมาณ20กว่าปีผมทำงานมา40ปี เริ่มแรกเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยอายุมากกว่าผมเยอะเยอะเลยนะแต่พอถามไถ่ไปมาปรากฏว่าท่านเนี่ยอายุ57แต่ผม60นะท่านก็เลยถามว่า เคล็ดลับเนี่ยคืออะไรนะทำไมดู หนุ่มนะฮะผมก็บอกว่าเคล็ดลับก็ต้องดูแลทั้งร่างกายและก็จิตใจนะส่วนเคล็ดลับที่เป็นเคล็ดลับมากกว่านั้นอีกก็คือว่า ผมเนี่ย จะกำหนดลมหายใจนะผมจะรู้ลมหายใจเข้าออกตลอดทั้งวันทั้งคืนดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นความลับก็ได้ก็เป็นกึ่งๆลมปราณประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ให้ความโกรธเข้ามาในจิตใจอย่างผมชอบขับรถเพราะว่าเป็นการฝึกตัวเองเวลาผมขับรถเนี่ยผมจะไม่ให้ความโกรธเข้ามาในจิตใจเลยคือใครจะปาดหน้า บีบแตรอะไรเนี่ยจะมันไม่ คือความโกรธนะมันเกิดอยู่แล้วแต่ว่าจะควบคุมตัวเองนะควบคุมไม่ให้ปะทุนะฮะ ให้อยู่ในครรลองที่ควรจะเป็นดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคือการที่ คนเราจะมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็ต้องประกอบทั้งสองส่วนเนี่ยนะก็เป็นเคล็ดลับประการหนึ่งนะครับ